สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการชัดอยู่ วันนี้เราอยู่ที่ห้างเสริมไทยคอมเพล็กซ์จังหวัดมหาสารคามนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวงานคอสเพลย์ที่จังหวัดเพื่อนบ้านกันบ้าง ก็เดี๋ยววันนี้จะพยายามเก็บบรรยากาศแล้วก็ภาพน้องๆเลเยอร์ให้ได้เยอะๆเลยนะคะ มาดูกันว่าระหว่างที่ขอนแก่นกับทางสารคามเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง หรือเราจะได้เจอแต่คนที่ก็หน้าเดิมนะคะ เพราะว่าปกติคอสเพลเยอร์เราก็จะวิ่งไปวิ่งมาระหว่าง2จังหวัดอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็จกมาได้แล้ว1คนไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะ
ชื่ออันยองนะคะ ชื่อเนมค่ะอายุ 12 ปีค่ะ
โอ้โหเล็กมากเลยลูก <laughs> โถลูกจ๋า โดยพื้นฐานคือเป็นคนสารคามหรือว่าเป็นคนที่ไหนคะ
เป็นคนกาญจนบุรีค่ะ
โอ้แต่ว่ามาอยู่ที่นี่ อ๋อถ้าอย่างนั้นอ่ะคือคอนเซปต์ของงานวันนี้เราจะเห็นจากโปสเตอร์จาก art ของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นแบบธีมสีชมพูค่อนข้างเป็น feel ความรักเพราะงั้นเราเลยจะถามว่าถ้าให้เลือกบอกรักเมนได้1คนเราจะเลือกบอกรักเมนคนไหนคะ
โอ้ยเมนเยอะซะด้วยสิ
คนเดียว
บอกรักเปยโตจาก Genshin Impact ค่ะ
เปยโตจาก Genshin Impact อ่ะถ้างั้นบอกรักเปยโตหน่อยค่ะมองกล้อง
ก็รักคุณเป๋ยมากๆนะคะ จุ๊มว่า จุ๊ม
โอเคขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อรินค่ะ นี่
อ่ะชื่อริน ฝากช่องทางติดต่อไว้นิดนึงได้ไหม
ก็จะเป็นช่องทาง Facebook อย่างเดียวนะคะ ก็จะเป็นโอคาริน เขียนชื่อไม่ถูกเลย OWO ทานิสกิค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ค่ะอันนี้คือเป็นคนสารคามใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ เป็นคนสกลค่ะ แต่มาเรียนอยู่ที่สารคามค่ะ
โอ้ก็มีความคล้ายๆขอนแก่นเหมือนกันเนาะคือเป็นเมืองการศึกษาอะไรอย่างเงี้ย
อย่างคอนเซ็ปต์ของคลิปในวันนี้คือจะให้เลือกบอกรักเมนได้หนึ่งคน เราจะเลือกบอกรักใคร
ก็ บอกรักไทยชิบะไทจูค่ะ
ถ้างั้นขอเชิญมองเข้าไปที่กล้อง เหมือนว่าไทจุเขาอยู่ตรงนี้นะคะ
พี่ไทจูคะ หนูรักพี่มาก ๆ เลยนะคะ ได้โปรดพี่พลีกาให้หนูเถอะ
พลีกาให้หนูเถอะค่ะ
เอาไม่ใช่
สวัสดีครับ คราวนี้เปลี่ยนเป็นอคอบ้างนะคะ เพราะว่าเราอยู่กับสาวๆของวงบีโคมาจินะคะ ขออนุญาตสอบถามวันนี้ name cos ชื่ออะไร แล้วก็ cos เป็นตัวอะไรบ้างคะ
Name cos ชื่อไพหลินอิโตชินะคะ cos เป็นรูบี้จากโอชิโนโกะค่ะ
Name cos ชื่อเทียนะคะ cos เป็นคานะจังค่ะ จากโอชิเหมือนกันค่ะ
เด็กในสังกัดผมเองครับ แล้วปกติเป็น layer ที่ไหนคะ
เป็น layer ที่สารคามค่ะ
เป็น layer สารคามขอนแก่นค่ะ
เลเยอร์สารคามแปลว่าไปสองที่เลย
ไป
วันนี้เราเห็นธีมของงานเป็นสไตล์สีชมพู เพราะงั้นเรามาถามอยากถามว่า ถ้าให้เลือกบอกรักเมนได้ จะเลือกบอกรักใครคะ
ใครก่อนดี
ก่อนเลยก็ได้ พี่ชไนเดอร์ค่ะ จาก โอไลออนค่ะแบบ
บอกเลยค่ะ บอกเลยค่ะ
รักพี่ชไนนะคะ ขอบคุณค่ะ
รูบี้ค่ะ
ก็อิโตชิรินค่ะจากบูล็อกค่ะ
อ้าว <laughs> บอกรักคุณรินหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ไอชิเดโยนะคะ ชอบมากค่ะ บอกรักทุกวันเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ รบกวนแนะนำตัวหน่อยค่ะว่าชื่ออะไรมาจากจังหวัดอะไร
ชื่อเจนิสค่ะ มาจากจังหวัดสารคามค่ะ
อ๋อเป็นคนที่นี่อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อวันนี้เป็นคอสเพลย์ครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งที่3แล้วค่ะ
อ๋อครั้งก่อนก็คือเสริมไทยไหมคะหรือเคยไปคอสจังหวัดอื่นไหม
เคยไปคอที่ขอนแก่นค่ะ
โอ้ขอนแก่นงานหนังสือเจอกันนะคะ ค่ะเอาละค่ะทีนี้คอนเซ็ปต์ของคลิปวันนี้คือถ้าเกิดว่าให้บอกรักเมนได้หนึ่งคนจะบอกรักใคร
จะบอกรัก โทโมเอะ แบบ
โทโมเอะโทโมเอะจากเรื่องอะไรนะคะ เราจะขึ้นภาพเขาไว้ตรงนี้เพราะเรานึกเขาหน้าเขาออกอยู่ว่าเขาต้องเป็นโทโมเอะนี้แน่ๆโอเคค่ะ ถ้างั้นรบกวนมองกล้องแล้วก็บอกรักโทโมเอะหน่อยค่ะ
รักคุณโทโมเอะนะคะ อยากได้มาเป็นแฟนมากเลยค่ะพ่อดีเด่นของชาติค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะและทั้งหมดนี้นะคะคือชัดไหมคะชัดอยู่ค่ะเจอกัน EP หน้า
깨고 부딪혀야.
Three, two.